สวัสดีค่ะท่านผู้เล่นโยคะ ยินดีต้อนรับสู่โยคะกับครูบิ๊กนะคะ วิดีโอตัวนี้เนี่ยครูจะเป็นวิดีโอตัวแรกที่ครูอยากจะทำเป็นซีรีส์ที่จะ อยากจะมาแนะนำเทคนิคของการเน้น ร่างกายเฉพาะส่วนนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยสามารถไปเล่นท่า backbend ท่าใหญ่ๆได้นะคะ เร็วขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยเล่นท่าอื่นๆล่วงหน้าเนี่ยช่วยได้ก็จริง แต่สิ่งที่จะช่วยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ คือเรามาดูแล เฉพาะส่วนในร่างกายกันนะคะ ไปเจอครูบนเสื่อโยคะแมทนะคะ มาว่าถึงท่า backbend กันนะคะ backbend เนี่ย สิ่งสำคัญมากเลยในการที่จะช่วยท่านผู้ฝึกเนี่ยเล่นท่าใหญ่ได้นะคะ คือการเปิดของกล้ามเนื้อ hip flexor นะคะ ด้านหน้า การเปิดของหน้าอกนะคะ และการที่ท่านผู้ฝึกควรที่จะรู้จักดึงท้องเข้านะคะ เพราะว่าส่วนหลังเนี่ยจะเกิดการกดทับได้ง่ายมากยิ่งท่าลึกนะคะ เราไม่ควรที่จะให้กระดูกสันหลังเนี่ยเกิดการกดทับหมอนรองกระดูกเนี่ยอย่าง อย่างผิดรูปไม่งั้นแล้วนะคะท่า backbend เนี่ยจะทำให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยมีปัญหาในเรื่อง หมอน รองกระดูกได้นะคะสำคัญมากจำเอาไว้ พอดีครูมีบล็อก นะคะสองไซส์ที่จะมาให้ท่านผู้เล่นโยคะเนี่ยดู เทคนิคตัวนี้นะคะใช้บล็อกที่มีความกว้าง ไม่กว้างมากเนี่ยจะดีมากสำหรับเราท่านผู้หญิงที่มีร่างกายที่เล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวบล็อกเนี่ยจะไปถูกวางไว้ด้านหลัง เพื่อที่จะ คือตัวกระดูกสันหลังของเราเนี่ยนะคะจะอยู่ ตรงกลางนะคะของตัวบล็อกเสร็จแล้วเนี่ยตัวปีก ของเรานะคะจะอยู่แต่ละข้างของบล็อก แล้วเราก็จะดึงปีกเนี่ยนะคะเข้ามาหาที่ตัวบล็อก เพื่อที่จะดันกระดูกสันหลังเนี่ยขึ้นด้านบนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราไม่มีความกว้างมากขนาดนี้นะคะ เวลาครูใช้บล็อกตัวนี้ครูมีความรู้สึกว่าครูครูเข้าท่าได้ไม่ลึกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้เยอะกว่า แต่ถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ยมีปีกที่กว้างออกจาก กระดูกสันหลังที่มากนะคะ บล็อกตัวนี้อาจจะมีประโยชน์ โอเค อ่ะ วิธีแรกนะคะ เป็นการวางบล็อก สองตัวก่อนนะคะ แล้วก็วาง สูงสุดเลย แล้วท่านผู้ฝึกเนี้ยก็จะนอน นะคะ ลงบนตัวบล็อก ตัว อ่าบล็อก อันล่างนะคะ เวลาท่านผู้ฝึกนอนลงเนี่ย ท่านผู้ฝึกต้องหาจุด นะคะ ให้อยู่ในที่ที่ เออ มันจะอยู่ตรงประมาณเส้น เส้นเสื้อในอะค่ะท่านผู้เล่นโยคะ ประมาณนั้นนะคะ จะไม่ลงต่ำมาก คือจะขึ้นขึ้นสูงนิดนึง แต่เนื้อที่นี่มันก็จะขยับได้แล้วแต่ นะคะ แล้วแต่ว่าท่านผู้เล่นโยคะนี่อยู่ตรงไหน แต่ควรจะขึ้นสูงนิดนึงนะคะ เราก็เอาตัวเส้นกระดูกสันหลังเนี่ย เส้นกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังนะคะ วางบนบล็อกเลยนะคะ ขายืดตึง นะคะ หาที่ หาจุดให้ได้ก่อนนะคะ แล้วไอ้บล็อกตัวที่สองเนี่ยก็จะช่วยให้ตัวศีรษะเนี่ย วาง ไว้นะคะ อย่างง่ายๆ ขาเนี่ยอย่าเปิดออกนะคะ ขาหมุนเข้าด้านในแล้วก็ให้ตัวขาเนี่ยชี้ขึ้นทางด้านบน ตรงนี้เนี่ยแค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะสำหรับท่านผู้เล่นโยคะบางท่าน หน้าอกเปิดปุ๊บท่านผู้ฝึกจะรู้สึกได้เลยว่า ตัวท้องเรานี่ก็จะเปิดขึ้นนะคะพอตัวท้องเรานี่ถูกดันขึ้นปุ๊บอ่ะ กระดูกสันหลังด้านล่างนะคะก็เริ่มที่จะสร้างวิธีการกดทับตรงนี้เราต้องระวังนะคะ อย่างครูเนี่ยยังไม่ต้องห่วงมาก เสร็จแล้วทำยังไงที่จะใช้เทคนิคตัวนี้ช่วยในการเปิดหน้าอกขึ้นอีกนะคะเราจะดึงมือเนี่ยนะคะ ขึ้นด้านบนฝ่ามือเข้าหากันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะดึง เนี่ย มันก็ดึงจักแร้เนี่ยนะคะ เข้าหากัน พอเราทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ตัวกล้ามเนื้อที่กอดปีก กับกระดูกสันหลังนะคะก็จะเริ่มที่จะเคลื่อนเข้าหากระดูกสันหลัง แล้วก็จะดันตัวหน้าอกเนี่ย ให้ขึ้นสูงได้อีกนะคะอ่ะมองดีๆ เห็นใช่ไหมเนี่ยพอตรงนี้ ขึ้นปุ๊บ ท้องเก็บเลยนะคะ ดูใหม่ เห็นใช่ไหมเนี่ย ขาเราก็ต้องกางนิ้วนะคะเพื่อให้ขาเนี่ยเกิดการกระชับแล้วก็วางลงพื้นอย่างเต็มที่ เนี่ย ได้ปุ๊บนะคะ กอดไว้เลยท่านผู้ฝึกจะรู้สึกเลยว่าปีกเนี่ยนะคะที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยคือตัวกระดูก scapula เนี่ยมันก็จะกอดเข้าหากันนะคะแล้วท่านผู้ฝึกจะมีความรู้สึกว่ามัน จะรู้สึกเจ็บนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไปกอดโดนตัวบล็อกนะคะ กอดไว้กอดไว้ท้องเก็บ แล้วเราก็จะเริ่มที่จะเปิดมือนะคะอย่าให้แขนเนี่ยหมุนออกด้านข้างนะคะให้แขนเนี่ยฝ่ามือเนี่ยหมุนเข้าด้านในหน้าอกเปิด คอเนี่ยเปิดนะคะท้องเก็บ ทิ้งอาการตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะปล่อยไม่ได้เลย เกาะ เก็บท้องนะคะยิ่งกอดยิ่งกอดยิ่งกอดยิ่งเปิดยิ่งเปิดยิ่งเปิดเนี่ยนะคะท่านผู้ฝึก สุดยอดของความ ลึก มันจะทำให้เราเนี่ยต้องเลื่อนคางนิดนึงนะคะ เพราะหน้าอกเนี่ยเปิดมาก คอเราเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของกระดูกสันหลังนะคะ cervical spine เราก็ต้อง ตามความ แข็งแรงของท่านะคะ เก็บท้อง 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 อย่าปล่อยพลังนิ้วนะคะ แขนแข็งแรงเนี่ยกอด เสร็จแล้วออกมาจากท่าหายใจเข้า <sighs> ลึกมาก ใช้มือนะคะ ดัน ให้หน้าอกเนี่ย ดึงตัวเราขึ้นมานะคะ นั่นคือ วิธีหนึ่ง สำหรับท่านผู้ฝึกบางท่านนะคะ ที่สามารถลงลึกได้อีกเนี่ย เราเอาบล็อกตัวนี้เนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยออกไปนะคะ เราก็มานอน ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เนี่ยขอแนะนำ ให้เป็นอ่ะ เทคนิคอันที่สองนะคะ ทำอันที่หนึ่งเนี่ยให้เต็มที่ให้ได้ก่อน เสร็จแล้วเราค่อยมาเพิ่ม ความท้าทายของการเปิดเนี่ยด้วยวิธีที่สองนะคะ อารมณ์ประมาณเดียวกัน แต่ว่ามือเราเนี่ยนะคะ แทนที่จะเปิดขึ้นด้านบนเนี่ยนะคะ เราก็จะไป ทำเป็น handstand นะคะ อย่าลืมว่า วาง ฝ่ามือ ตรงข้อมือนะคะ เปิด ให้เป็นลักษณะความกว้างเท่าลูกมะนาวนะคะ แล้วเอาตรงข้อมือเนี่ยไปวางไว้ที่ด้านหลังของศีรษะนะคะ ไม่เอามือแบนติดศีรษะนะคะ เอาข้อ เอา ข้อมือ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยข้อศอกเนี่ยชี้ สี่สิบห้า องศาขึ้นด้านบน นะคะ ได้แล้วใช่ไหม ขากางนิ้วนะคะ วางบนพื้น ก่อนที่เราจะเน้นการเปิดนะคะ อาการเหมือนกันคือดึงจักแร้เนี่ยนะคะ ไปทางด้านล่าง นะคะ แล้วก็กอด ใช้ปีก นะคะ ด้านหลังเนี่ยกอดกระดูกสะบัก <laughs> ไม่ใช่สิ กอดกระดูกสะบักนะคะ ซึ่งเป็นกระดูกปีกเนี่ยกอดเข้าหากันนะคะ ให้มันกอดไปที่ตัวบล็อกเนี่ย แต่ถ้ามาฝึกก็จะรู้สึกว่า อืม พอได้ปุ๊บเก็บไว้นะคะ แล้วก็ดันศีรษะเนี่ยไปที่ข้อมือนะคะ เพื่อที่จะเปิด หน้าอก แข็งแรงมากนะคะตรงเนี้ย อย่าลืมนะคะ ท้องเก็บเลยนะคะ เก็บท้อง เราก็ทำซ้ำได้อีกนะคะ ลองดูว่า กอดใหม่ เอาให้บล็อกเนี่ยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ท้องเก็บ ดันศีรษะไปที่ข้อมือนะคะ เนี่ยกอด ตัวจักแร้เนี่ยเข้าหากันนะคะ โอ้ กอดกระดูกสะบักเข้าหากัน คอนะคะ คอยืด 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 กอดกระดูกสะบักเข้าหากันนะคะ เก็บท้อง คอยืด ดันศีรษะไปที่ข้อมือนะคะ ข้อศอกเนี่ยไม่กาง เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบห้า องศานะคะ หกสิบ องศา โอเค หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่โอเคนะคะ เฉียงเฉียงเฉียง ไปให้ได้ลึกที่สุดเท่าที่ทำได้ ยิ่งลึกยิ่งต้องดึงพลังหน้าท้องเข้าหาตัวนะคะท่านผู้เล่นโยคะ อย่าลืม หมอนรองกระดูกไม่ควรที่จะมีการกดทับนะคะ โอ้ เสร็จแล้ว หายใจเข้าขึ้นมาครึ่งทาง เอามือวางลงช่วยนะคะ ให้หน้าอกเนี่ย ดึงตัวท่านผู้ฝึกออกจากมา ออกมาจากท่า โอ้แข็งแรงมาก เทคนิคนะคะ อันที่สาม เน้นการเปิดของหน้าอก ดึงกระดูกสะบักเข้าหากันนะคะ ช่วยในการเล่นท่า backbend ท่าใหญ่ ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ